นะครับที่อยู่จังหวัดระยองนะครับ ก็ได้สั่งเข้ามา รุ่นนี้สั่งพิเศษจะมีข้อต่อแยก เตาแต่ละตัวนะครับ เวลาขนย้ายเพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับ เป็นข้อต่อแยกทองเหลืองทนสวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนนท์อำเภอปากเกร็ดนะครับ อยู่ ซอยติวานนท์ปากเกร็ดที่ 27 นะครับ หมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่านะครับ ก็ปักหมุดเข้ามา ได้เลยนะครับ ตลาดไทแก๊สนะครับ กับ Google Map ก็จะพาเข้ามานะครับ อันนี้เราจะมา ทดสอบก่อนส่งนะครับสำหรับเตาทำขนมครกรุ่นประหยัด 3 หัวเตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดระยองนะครับ ก็ได้สั่งเข้ามา รุ่นนี้สั่งพิเศษจะมีข้อต่อแยก เตาแต่ละตัวนะครับ เวลาขนย้ายเพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับ เป็นข้อต่อแยกทองเหลืองทนนะครับ ทนแล้วก็ เวลาประกอบกันแล้ว รับรองว่าจะไม่ รั่วนะครับ เพราะว่าเหมือนวาล์วถังแก๊สเลยตัวนี้นะครับ ซึ่งทางร้านตลาดไทแก๊สก็ เป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อความประโยชน์ เวลาเคลื่อนย้ายของคุณลูกค้านะครับ บางทีเนี่ยเราไปคนเดียว 3 หัวเตาต่อติดต่อกันอย่างนี้ยกไม่ได้นะครับ ทีนี้เราไปคนเดียวเราสามารถถอดทีละชิ้นละชิ้นได้นะครับ ส่วนประกอบของเตาแก๊สนะครับที่เรา ทำให้ลูกค้าและลูกค้าสั่งมานะครับ มีฝานะครับ มีฝา แล้วก็ เบ้าขนมครกนะครับ ลูกค้าเลือกเอาตาไก่ 28 หลุมนะครับ เบ้าขนมครกตาไก่นี่คุณสมบัติก็คือว่า หลุมจะกว้าง แล้วก็หลุมจะตื้นนะครับทำให้ แป้งที่เราลงหยอดลงไปเนี่ยจะฝาใหญ่ขึ้นมองหน้าฐานนะครับสำหรับเตารุ่นนี้นะครับ ใช้กับเตา ขนมครกสิงคโปร์หรือขนมไข่ก็ได้นะครับ เพียงแค่เป็นเบ้านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มีนะครับนี่ครับมีฝา นะครับ มีฝา นะครับ ลูกค้าเอา3หัวเตาเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแต่ละตัวเลยนะครับ แผ่นกระจายความร้อนนะครับ เป็นเหล็กแผ่นนะครับ ไม่ใช่สังกะสีนะครับ ของร้านเราเป็นวาล์วโยกนะครับ วาล์วโยกนี่คุณสมบัติก็คือว่าเวลาเปิดเนี่ยเราจะรู้อันนี้ปิดเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับ เราก็จะรู้ว่านี่เปิดนะครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับจุดติดแล้วครับ มีวงนอกวงในนะครับบางสูตรเขาก็ใช้เฉพาะวงนอกนะครับเขาปิดวงในแล้วแต่สูตรของลูกค้านะครับเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับก็แนะนำนะครับให้จุดตรงกลางก่อนแล้วค่อยวางแผ่นลงไป นะครับแล้วก็ค่อยดูข้างล่างแล้วก็ปรับอากาศเอาก็ใช้ได้เลยนะครับก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็วาง สำหรับการเผาเบ้าเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่า ใช้น้ำมัน พืชนะครับ น้ำมัน ถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองนะครับใช้น้ำมันถั่วเหลือง ใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะครับใช้เผาเบ้าได้นะครับ นะฮะสวยนะครับ นี่ครับใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าปรับอากาศตัวนี้ปรับอากาศได้นะครับตัวนี้ถ้าปิดไปหมดนะครับเปลวจะแดงอย่างนี้ใช้ไม่ดีนะครับต้องเอาอากาศออกนิดนึงนะครับให้เปลวออกสี เขียวๆอย่างนี้ใช้ได้นะครับ นี่ครับ เบ้าบางทีก็ใช้เบ้าของตาเอ็มก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น สูตรแบบ เขาเรียกสูตรแบบร่อนนะครับนี่เขาเรียกลูกค้าเอาสูตรแบบแคะไปสูตรแบบแคะใช้ตาไก่ดีครับเพราะว่า ถ้าใช้แบบร่อนเนี่ย ต้องใช้กระทะที่มีน้ำหนักเบา นะครับ นี่ครับถ้าแบบแคะก็ใช้น้ำหนักหนักได้อย่างตาไก่เพราะว่าพอออกมาแล้วเนื้อขนมครกเนี่ยมองใหญ่นะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้นะครับ สนใจก็โทรสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีแบบสแตนเลสนะครับสแตนเลส1หัว2หัว3หัว4หัวนะครับแล้วก็มีรุ่น ประหยัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปใช้กับเตาขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์นี้ได้เลยนะครับก็สนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ